ต่อไปเป็นแคลคูลัส ปีหกห้าตอนที่สองเรื่องกฎลูกโซ่ต่อนะ ต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วอาจจะไม่ค่อยชัดดูอีกทีหนึ่งนะ หนึ่งก็ดูดูไปก่อน เอ่อ กฎลูกโซ่ต่อ ตอนนี้ก็ขอทบทวนสูตรที่ใช้กันประจำ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx นี่เป็นสูตร ใช้หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้ y เท่ากับ u กำลัง n dy by dx เท่ากับ n คูณ u กำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ดิฟตัวนี้ทิ้ง du by dx ในเมื่อตัว u เนี่ยตัวนี้เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ต่อไปนี้ก็จะให้นักเรียน นะ ดูแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบหก ข้อที่สิบ ข้อที่สิบเนาะข้อที่สิบ อ้าว ดูโจทย์นะโจทย์ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็ให้ gx เท่ากับ square root สาม x ลบหนึ่ง จงหา f ตัวใหญ่นะ pi x เมื่อ f x ตัวใหญ่เนี่ยเท่ากับ f ของ gx อันนี้มองไม่ค่อยชัดนะนักเรียนก็ดูในสมุดแล้วกัน เออวิธีการทำนะ เราก็จับดูว่า f(x) เท่ากับตรงนี้จากจากโจทย์ตรงนี้ก็บอกว่า f(x) ตัวใหญ่ f(x ตัวใหญ่เท่ากับ f ของ gx ทีหนึ่ง นะเพราะนั้น f pi x ก็คือเอาใส่ f pi ฝั่งนี้ด้วย f pi ของ gx นักเรียนมาดู gx มีค่าเท่ากับ square root สาม x ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอา square root สาม x ลบหนึ่งมาแทนก็เป็น f pi square root สาม x ลบหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ f pi ก็คือ diff นะอนุพันธ์ diff square root สาม x ลบหนึ่งก็คือ diff สาม x ลบหนึ่งกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นะ อันนี้เราใช้ใช้ตัวนี้เป็น ฟังก์ชันใช่ไหม diff u กำลัง n ก็เท่ากับ n u กำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ diff ตัวนี้ที d สาม x ลบหนึ่ง ก็จะหนึ่งส่วนสอง สาม x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งแล้วก็ diff ตัวนี้ครั้งหนึ่งสาม x ลบหนึ่ง ก็เท่ากับขึ้นมาข้างบนนี้ หนึ่งส่วนสอง สาม x ลบหนึ่งกำลัง หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็ติดลบลบหนึ่งส่วนสอง diff สาม x นะ diff สาม x ก็ได้เท่ากับสามใส่ไป ตัวนี้ก็เอาลงมาข้างล่างถ้าเป็นสามส่วนสอง สาม x ลบหนึ่งกำลังลบหนึ่ง สองก็เป็นกำลังหนึ่ง สอง สามตัวนี้ไว้ไว้ตรงนี้นะสามที่คูณอยู่ตรงตัวเศษไว้ตรงนี้ ก็เป็นสามส่วนสอง square root เนี่ย ตรงนี้กำลังหนึ่งสองก็คือรากที่สองของ รากที่สองคือ square root สาม x ลบหนึ่งก็เป็นคำตอบนี้ ก็ได้คำตอบตรงนี้อย่างที่สิบ อันนี้เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะ นักเรียนก็ดูสังเกตดูว่าไม่ยากเนาะไม่ยาก ต่อไปดูข้อสิบเอ็ดเอาข้อสิบเอ็ดทำให้เป็นตัวอย่าง นะ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ f ของ gx จงหา f pi x เมื่อ gx เท่ากับสี่ แล้วก็ g pi สองเท่ากับห้า f pi สองเท่ากับหก และตรงนี้นะ มองไม่ค่อยชัด f pi สี่เท่ากับเก้า ตรงนี้ที่และก็คือ f pi สี่มีค่าเท่ากับเก้า โจทย์ให้มาอีกนะ f pi สี่เท่ากับเก้าตรงนี้มองไม่ชัด เราจะหา f pi ของสองใช่ไหมก็ต้องหา f pi x ก่อน f ตัวใหญ่นะ จาก f ตัวใหญ่ x เท่ากับ f ของ g f ของ gx ใช่ไหม เพราะฉะนั้น f ของสองก็เท่าเท่ากับ f ของ g ของสอง นักเรียนก็มาดูสิ g ของสอง g ของสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สี่ สี่ใส่ลงไป เท่า f ของสี่นะ นะ f ของสี่ใส่ไป ทีนี้ f ของสองเท่ากับ f ของสี่เพราะนั้น f pi สองเท่ากับ f pi ของสี่ ใส่ f pi เข้าไป f pi ของสี่เท่าไหร่โจทย์บอกเท่ากับเก้า คำตอบก็เท่ากับเก้านั่นเอง ข้อนี้ถือว่าง่ายนะ ให้เป็นตัวอย่างข้อสิบข้อสิบเอ็ด ข้อสิบข้อสิบเอ็ด ไม่ยากเนาะ อ่า เดี๋ยวต่อให้ ต่อไปอีกหน้าหนึ่งนักเรียนต่อไปดูในหน้าต่อไป เอกสารดูหน้าต่อไปคือ หน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะห้าสิบเจ็ดตรงนี้ นักเรียนดูข้อที่สิบสี่จะทำข้อสิบสี่ให้ดู ข้อสิบสี่จะยาวหน่อยนะก็ไม่ยากนะ กำหนดให้ x เท่ากับ สามร้อย t กำลังสอง หนึ่งบวก t กำลังสองนี่ก็คือ x เป็นฟังก์ชันในรูปของตัว t ตัวนี้นะ x เป็นฟังก์ชันรูปของตัว t ต่อไป px เท่ากับ สอง square root x ลบยี่สิบ p เป็นฟังก์ชันของ x p เป็นฟังก์ชันในรูปของตัว x ตัวนี้นะ มีฟัง p เป็นฟังก์ชัน อันนี้ x ก็เป็นฟังก์ชัน x เป็นฟังก์ชันในรูปของตัว t แต่ p เป็นฟังก์ชันในรูปของตัว x อันนี้ก็เป็นลักษณะของกฎลูกโซ่ได้เชื่อมโยงกัน นะ p ฟังเรียกฟังก์ชัน x ใช่ไหมแต่ x มันเป็นฟังก์ชันของตัว t ก็ p โยง x นะ x ไปโยงตัว t อีกทีหนึ่ง p โยงไป x x โยงไป t t ข้อหนึ่งเขาบอกให้หา dx by dt และ dp by dx ทำข้อหนึ่งก่อน นึงก็ดูนะ ก็ดู ต่อ จาก x เท่ากับสามร้อย t กำลังสองส่วนหนึ่งบวก t เป็นตัวเศษตัวส่วนใช่ไหมตัวบนตัวล่าง เราเคยหาอนุพันธ์ ดิฟบนส่วนล่างก็คืออะไรล่างดิฟบนลบด้วยตัวบนดิฟตัวล่างส่วนล่างกำลังสองอันนี้สูตรที่จำได้เนาะ นะ ที่เคยเรียนแล้วดิฟบนส่วนล่างเท่ากับล่างดิฟบนลบด้วยบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสอง เป็นสูตรแคลคูลัสที่เราเคยเรียนแล้วนะอันนี้ ตกลง ตัวล่างก็คือหนึ่งบวก t กำลังสองดิฟตัวบนก็คือดิฟสามร้อย t กำลังสองทำไปลบ ลบด้วยตัวบนก็คือลบสามร้อย t กำลังสองวงเล็บคูณดิฟตัวล่าง d ดิฟตัวล่างก็คือ d หนึ่งบวก t กำลังสองใช่ไหม หนึ่งบวก t กำลังสอง อย่างนี้ ตกลง นะ ส่วนหนึ่งบวก t กำลังสองและทั้งหมดยกกำลังสองเพราะตัวล่างยกกำลังสอง ใส่วงเล็บยกกำลังสองเข้าไป เออก็ทำนี้ต่อตีลอกลงมาอันนี้ก็ ดิฟสามร้อย t กำลังสองก็คือสามเอาสามร้อยคูณสองก็เป็นหกร้อย หกร้อย dt กำลังสองลบหนึ่งก็เหลือ t กำลังหนึ่ง ลบสามร้อย t กำลังสองคูณ ดิฟหนึ่งได้เป็นศูนย์ใช่ไหมศูนย์ไม่ต้องใส่ดิฟ t กำลังสองก็ได้เป็นออกมาข้างหน้าก็เป็นสอง t ส่วนหนึ่งบวก t กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง นะ เออเอาอันนี้คูณเข้าไปหกร้อยคูณกับหนึ่งก็ได้หกร้อย t หกร้อย t คูณหนึ่งก็ได้หกร้อย t หกร้อย t คูณ t กำลังสองได้หกร้อย t กำลังสามลบ เอาตรงนี้คูณเข้าไปสองคูณสามเป็นหกร้อย สอง สองคูณสามร้อยเป็นหกร้อย t กำลัง เอ่อกำลังสองกำลังหนึ่งก็เป็น t กำลังสาม ส่วนตัวล่างนี้กระจายกับถูกกำลังสอง หนึ่งกำลังสองบวกสองหน้าหลังสอง t บวก t กำลังสองกำลังสอง t ก็เป็น t กำลังสี่ นะอันนี้ บวกกันลบกันหมดไปใช่ไหมก็จะเหลือหกร้อย t ส่วนหนึ่งบวก t กำลังสองบวก t กำลังสี่ก็เป็นคำตอบ นะก็ได้คำตอบอันแรกก็คือตัวนี้ dx by dt นะ จบไปตอนแล้ว จบไปตอนนะต่อไป ให้หา dp by dt ใช่ไหม อันที่สองหา dp by dt หาตรงนี้อันหนึ่ง เราก็มาหา dp p เท่ากับสอง square root x ลบยี่สิบหรือ ต่อเป็น สอง x กำลังหนึ่ง สองลบยี่สิบเอง square root x ก็คือ x กำลังหนึ่ง สอง dp by dx ก็คือ เอ่อ diff ตัวนี้ใช่ไหม diff นี่อนุพันธ์ เอานี่มาคูณนี่ก็เป็นสองคูณหนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง นะลบ diff ค่าคงตัวอันนี้เป็นค่าคงที่ได้ศูนย์ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์นะ ก็ตัวนี้ก็ได้เป็นสองกับสองตัดทอนกันเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองลบส่วนหนึ่งก็ต้องติดลบครึ่งใช่ไหมลบหนึ่งส่วนสอง เอาลงมาข้างล่างหนึ่งส่วน x กำลังสองก็คือหนึ่งส่วน square root x นั่นเองเพราะนั้นได้คำตอบและ dp by dx เท่ากับ หนึ่งส่วน square root x ต่อไปตอนหนึ่งข้อที่สอง หาตอนที่สอง ตรงนี้ให้หา dp by dt นะเมื่อ t เป็นสอง เมื่อ t เป็นสอง เมื่อ t เท่ากับสองลืมตอบ ต่อหา dt by dt ก่อน dp by dt ก็เท่ากับจากสูตรกฎลูกโซ่ dp by dt เท่ากับ dp by dx คูณ dx by dt dp by dt เท่ากับ dp by dx dp by dx คูณ dx by dt สูตรกฎลูกโซ่อันนี้จำได้เนาะ dp by dx เราหาไปแล้วหนึ่ง square root f ตรงนี้ใช่ไหม ที่หาไปเมื่อกี้นี้ตรงนี้ dp by dx เท่ากับหนึ่ง square root x แทนลงไปเลยตรงนี้แทนไป ต่อไป dx by dt หาแล้วคือตัวนี้ ก็มาใส่คูณด้วยตัวนี้ใช่ไหม อ่า แทนเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ก็ หนึ่งส่วน square root x นะ เปลี่ยนจกแต่ x เป็นตัว t ใช่ไหมเพราะค้างตัว x อยู่ แต่ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับอะไรจาก x มันคือตรงนี้ x เท่ากับ สามร้อย t กำลังสองส่วนหนึ่งบวก t กำลังสองจากโจทย์ เราก็แทนที่ตัว x ด้วยตรงนี้ ตรงนี้มาแทนก็มาใส่ ก็เอาตรงนี้มาใส่เป็น ใส่ลงไปแทนที่ตัว x square root x ก็คือ square root สามร้อย t กำลังสองส่วนหนึ่งบวก t กำลังสองแทนเข้าไป คูณด้วยอันนี้อันนี้นี่ตามปกติ ตรงนี้ก็ ก็นี้ก็คือ d p by dt แต่ในขณะที่ t ใดๆ ใช่ไหม ที่โจทย์เขาต้องการว่า t เท่ากับสองนักเรียนก็ต้องเอาสองไปแทนที่ตัว t เข้าไป เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น dp by dt ในเมื่อ t เท่ากับสองเอาสองแทนเข้าไปก็เท่ากับ square root หนึ่งลบสองยกกำลังสองใช่ไหมสองกำลังสองเป็นสี่ สูอ่าบวกไม่ใช่ลบส่วน square root สามร้อย t กำลังสองเอาสองแทนเข้าไปสองกำลังสองเป็นสี่สามร้อยคูณกับตัวสี่ สามร้อยคูณสี่ ค้างไว้คูณ หกร้อย t ก็หกร้อยคูณด้วยสอง ส่วน หนึ่งบวกสองคูณกับ t สองคูณ t สองคูณสองเป็นสี่บวก t กำลังสี่ สองกำลังสี่คือสิบหก ทีนี้ก็ทำออกมาให้ได้คำตอบนะ ทำต่ออีกนิดนึง ทำต่ออีกนิดนึงนะก็เท่ากับ เท่ากับ เดี๋ยวขอลบเส้นนี้ก่อนเส้นนี้มันเกะกะ อ้าว square root หนึ่งบวกสี่ก็เป็น square root ห้าส่วนตัวล่าง สามร้อยคูณสี่ สามร้อยคูณสี่ สามร้อยหนึ่งหนึ่ง พันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อย ก็ได้เป็นสี่คูณสาม คูณร้อย นะ ก็ square root square root หนึ่งพันสองร้อยเนาะ คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อยใช่ไหม พันสองร้อยส่วน square root สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบอันนี้คูณยี่สิบยี่สิบเอ็ดตรงนี้ นั้นก็ทำหาค่าออกมาให้ได้เนาะ หาค่ามาให้ได้ อืม ย้อนมานี้ square root ห้า พันสองร้อยลบยี่สิบเอ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามสี่สิบสองศูนย์ศูนย์ สี่สิบสองสี่ร้อยศูนย์เจ็ด ก็เท่ากับ square root ห้าส่วน เอ่อไอ้หนึ่งพันสองร้อยส่วนยี่สิบเอ็ดก็ตัดทอนได้เป็น สี่ร้อยส่วนด้วยเจ็ดเนาะ square root หนึ่งพันสองร้อย square root หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยเท่ากับสิบสองคูณร้อยนะ สิบสอง สิบคูณสิบ สิบสองคือสี่คูณด้วยสาม เท่ากับอะไรอ่ะสี่คูณสามคูณร้อย สี่คูณสามคูณร้อย เท่ากับ square root ห้า สี่ร้อย square root ห้าส่วนตัวล่าง สี่ square root สอง สี่คือสองใช่ไหมออกมาตัวหนึ่ง square root ของร้อยรากที่สองของร้อยเท่ากับสิบ สองคูณได้สิบใช่ไหมสิบคูณกับสองเป็นยี่สิบ square root สาม นะใช่ไหม แล้วตรงนี้คูณได้เจ็ดอีกทีหนึ่ง เจ็ดคูณอีกทีหนึ่งคูณได้เจ็ดอีกทีหนึ่ง ก็ทำตอบมาก็จะได้คำตอบมาตัดทอน นะ ก็สี่ร้อยทำต่อนะ ก็ทำต่อตรงนี้ สี่ร้อยส่วนยี่สิบ square root ห้าส่วน square root สามคูณได้เจ็ด นะ ตัดทอนสอง ยี่สิบ ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ ส่วนเจ็ด square root ห้า ส่วนสามเนาะ square root ห้าส่วน root สามคือ square root ห้าส่วนสาม คำตอบก็จะได้เป็นยี่สิบส่วนเจ็ด ยี่สิบเจ็ด square root ห้า ส่วนสาม ยี่สิบส่วนเจ็ด square root ห้าส่วนสามเป็นคำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้าย เอ เอ็น เอส ตอบเป็นตัวนี้ นะนักเรียนก็ทำตรงนี้ ตกลงข้อที่ไม่ได้เป็นตัวอย่างก็ให้เป็นการบ้าน การบ้านข้ออะไรบ้าง การบ้านให้เรียนไปทำข้อที่ แปดนะ ข้อที่เก้าข้อแปดข้อเก้าเติมเติมนิดเดียวเอง แปดข้อเก้าแล้วก็ทำข้อที่ สิบสาม นะข้อแปดข้อเก้าข้อที่สิบสาม การบ้านเนาะ ชัดๆแปดเก้าสิบสาม ให้ไปทำข้อแปดข้อเก้าข้อสิบสาม ทำต่อนิดเดียวเพราะว่าไม่ยากครูทำข้อยากๆให้แล้ว ก็เดี๋ยวชุดนี้ก็แค่นี้เพราะนั้นก็จะ จบเรื่องกฎลูกโซ่แค่นี้แค่นี้นะ จบจบเนื้อหาตรงนี้